สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ <laughs> รู้แล้วเกือบแลน คันเร่งมันค้างแม่
ชื่อผู้ดำไม่ดี
เอาละรถเบนซ์เราเป็นไง
มันเจออาจารย์เลยเหรอ
นี่เก่งกับอาจารย์ไม่ได้หรอกอาจารย์ เอามันบ่มีน้ำมันเครื่องว่าแม่นติ
มีอยู่ ขึ้นหมด
เอาบ่ คิดว่ามันไหลออกหมดเหรอ อาจารย์สัปเหร่อ เป็นได้ทุกอย่างนะคะ โอ้รถเบนซ์ก็ซ่อมได้มาธรรมดาตัวนี้ แบตเขายังใหม่ๆอยู่เลยเนาะ แบตเขา สะอาดมากเลย ดอกยางยังอยู่อยู่เลย นี่เดี๋ยวเราเอาที่อัดฉีดมาล้างที่ดินล้างอะไรออก เดี๋ยวถอยออกไปข้างหลัง เดี๋ยวตอนเย็นจะล้างรถให้ใหม่ มีหลายบ่ เขาต้องซื้อมาใส่ใหม่บ่นี่ อันนี้ก็จะ สตาร์ทแล้วก็ขับไปให้ช่างดูนะคะ ให้ช่างดู ฝาอ่างฝาอะไรที่ น้ำมันเครื่องมันซึมออกมา ให้เขาไปทำให้ใหม่
เครื่องมันดีอยู่เลยเหรอ
ไม่แต่ว่าน้ำมัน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 ไหลไง
มันเยอะประมาณ
เป็นตะครับไปหอดบ้านจ้าแก้วบ่ล่ะ
อ๋อ ตั้งคันเร่งเลยจ้าง
เขาเลยตื่นเหมือนไปบัสตาร์ติดบูนบูน เวลาคิดว่าที่พุ่งเข้าขั้วเหรอ พูดแล้ว อ้าวมันไม่มีที่ค้ำเหรอ ระวังมันงับหัวเด้อ เออแล้วจะไปเปิดมันทำไมอะ
แอร์ก็เย็นเลย
แอร์มันไม่เย็นนี่มันเกี่ยวกับอะไร โอ้ยแอร์ไม่เย็นกับสร้างมันเถอะ ก็เปิดกระจกไปสิล่ะ อ๋อกระจกก็เปิดไม่ได้
นะ
ใช่ไหมเปิดกระจกได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้
อ๋อ
แล้วลองขี่ไปมาถอยหลังโอ้โอ้ก็เหลงมันก็มาข่าวอ่ะ
เดี๋ยวก็พุ่งจูดไปเลย เราต้องทำเชือกดึงไว้ด้วย เอาไว้ดึงคันเร่งออก พอมันประเด้งออกให้เรา สุดยอดสุดยอดเอาน้ำอะไรเนี่ย น้ำมีอย่างมันหยดออก น้ำในหม้อน้ำบอก
ที่ดีมีมาโอ้
เรียบร้อย คุณแล้ว นี่ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นแอก พุ่งไปหาคุณเด้อ เป็นยัง เฮ้ยเธอเอาใหม่ออกยัง ไปเลยยิงยาวลูกพี่ คุณแล้ว ตั้งแต่พ่อซื้อมานี้พ่อยังไม่เคยขับมาบ้านเลยนะนี่ เรามีคนขับให้แล้วเดี๋ยววันนี้จะล้างให้สะอาดเลย <laughs> อุ้ยสัปเหร่อขับเบนซ์ <laughs> ไปใส่นะสิไปใส่ ก็ถือว่าใหม่นะ เดี๋ยวไปเอาซื้อกาวตาช้างมาแต้มอันนั้น นี่คือหอยตองแตงลงมา <laughs> ไหนไหนหันหน้ามาสิ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาหน่อย
เอามันปิดลงไม่ได้อะร้อน
มันเปิดไม่ได้เหรอ แอร์ก็ไม่มี ไปเฮ็ดจังไหนล่ะ ก็สิไปฮอดบ้านสร้างโทษสิบ่ ฮ้อนตายดิ สัมพ่อแล้วนะพอเพิ่นบ่ขับมา เดี๋ยวพาพ่อเขาไปห้อยในรถด้วยองค์หนึ่ง
ลองติดไหมบางมันติดบ่
ลองดิ เกียร์ว่างยัง มันเป็นผุ่งเขาคั่วเลย เออ แน่นอนเวลา สุดในรุ่นแล้ว <laughs> ติดไหมสิติดไหมสิ
ติดแต่มันติดอยู่มันติดเลย แต่ว่ากระจกเอาลงอะไรที่ฮอนแดดชิบหาย
<laughs> โอ้ คือเก่งแต่ว่า เอาเฮ้ย มาเปิดนมใส่กันจังไหนเดี๋ยวนี้
เทียบอะเทียบอะ
ทำไมเก่งจังเลย
โอ้
บุญเลี้ยว
ตัวส่วนนี้ยังหล่อเลยเดียว
บัตร <laughs> บัตรอยู่พุ่นแล้วพากันสตาร์ทอยู่ต่างบอกดนหนึ่ง โอ้ สวยนะ ทำเป็นเล่นไป แต่ว่าบอกมันขาดเนี่ย
นิดหน่อย
ไปทำแอร์ใหม่เหรอ มีเงินไปเฮ็ดแอร์ใหม่ เอาไปให้ตาขับ โอ้ ให้ตาขับเบนซ์ไปซื้ออาหารหมู อ่ะ เป็นไง รถเกี่ยว รถไถ มอเตอร์ไซค์ รถเบนซ์ <laughs> รถกระบะ รถเก๋ง สัปเหร่อซ่อมได้ เอาไปบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว <laughs> เธอนั่งแบบนี้เธอเหมือนเด็กน้อยเลย <laughs> อ่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย